สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบข่าวดีเพลงใหม่น้องลีโอมาแล้ว ทางยุ้งข้าวมีอัปเดตล่าสุดแม่เดือนมาเล่าเสือน้อยกอยใจตอนที่ 9 เพลงที่กลายเป็นจริงแม่เดือนเพิ่งได้ยินสดสดร้อนร้อนๆว่าอาจารย์โกลำลูกกาแต่งเพลงให้น้องลีโอ ชื่อเพลงว่าเสือน้อยกลอยใจ โอ้ย ดีใจ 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 คำที่พวกเราแม่ๆเรียกลูกเล่นๆ มันกลายเป็นเพลงได้นะเนี่ย มันน่ารักจนใจบางเลย เพลงนี้ไม่ธรรมดา เนื้อหาก็ตรงกับตัวลีโอเป๊ะๆ น่ารักขี้เล่น แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ เป็นเพลงสนุกสนุกพร้อมให้แม่ๆ ได้ขยับแข้งขยับขา FC แฟนคลับแม่ๆ รอติดตามความเคลื่อนไหวต่อไปนะครับว่าเพลงเสือน้อยกลอยใจ จะปล่อยให้รับฟังก่อนลีโอแฟนมิตรหรือไม่ ปิดท้ายด้วยโพสต์นี้ของแม่เดือนแม่เดือนมีโพสต์อาจารย์สอยเต็มถังฟอร์มลีโอ เร็วๆนี้ทาง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิป